สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนธร เขาแก้วเลขที่ ยี่สิบห้า นะคะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงจันทนาภูผาเลขที่ ยี่สิบเจ็ด
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิภาวัลย์ บัวเพชรเลขที่ สามสิบสาม ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมา
สาธิตวิธีการประดิษฐ์อุปกรณ์ตัดข้าวดีดในนานะคะ
ไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นเคียวนะคะ แล้วก็ท่อ พี วี ซี นะคะ แล้วก็จะมีหินลับมีด แล้วก็มีเทปสำหรับไว้พันท่อ พี วี ซี นะคะ แล้วก็จะมีกรรไกร
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็มารับกับ หินลับมีดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการนำเทปนะคะมาพันกับเคียวนะคะ
ก็คือการ เพื่อให้เกิดความ แน่นขึ้นนะคะ ไม่ให้ไม่ให้เคียวหลุด
ค่ะ ไม่ให้เคียวหลุดออกจากท่อ พี วี นี่นะคะ เราก็จะมาดูวิธีการตัดข้าวดีด
นี่นะคะคือวิธีการตัดข้าวดีดนะคะ รวบอย่างนี้นะคะ แล้วก็
ข้าวดีดนะคะเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่เกิดการผสมกับข้าวปลูกทั่วไปกับข้าวป่า ดูเผินๆจะคล้ายกับข้าวแต่จริงๆแล้วต่างกันที่สีเปลือกเล็กน้อยนะคะทำให้บางครั้งถึงกับแยกจากข้าวธรรมดาไม่ออก
รายงานนี้นะคะเป็นวิชา ไอ เอส นะคะ ของคุณครูฉลอมรุ่งเรืองค่ะ
ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ